ถาม ทำอย่างไรจะโชคดีคะอาจารย์ ตอบ ชัดเจนในตัวของมันเองนะ โชคดีคือโชคบวกความดี ภาษาอังกฤษจึงใช้คำว่า good luck โชคบวกกับ good บวกกับความดี งั้นโชคดีเนี่ย มันตามหาคนที่คิดดี พูดดี ทำดี งั้นคนที่คิดดี พูดดี ทำดีอยู่ที่ไหน โชคดีมันตามหาคนแบบนี้ จริงๆ เอาไว้มีเวลาว่างๆจะมาขยายความให้ฟังนะครับ อยากได้โชคดี คิดถึงโชคดีบ่อยๆ พูดถึงโชคดีบ่อยๆ และทำให้เกิดโชคดีบ่อยๆ ทำอย่างไง ทำความดี และเดี๋ยวโชคดีเองครับ